สวัสดีค่ะ พบกับฟางในช่องไม่รู้ทำอะไรอยู่สวนเพลิน วันนี้ก็จะมา เปิดกล่องอันนี้ที่เราไม่ได้เปิดมานานอยู่นะ มันเป็นเรซินอันเก่าที่ เยอะอยู่นะ เกือบเต็ม อันแรก ก็จะเป็นสายรุ้ง ใครอยากได้เมนมาค่ะ ถ้ากดใจให้ฟังหรือกดติดตาม ฟังจะให้ส่งไปให้กี่ตัวอยากได้กี่ตัวบอกมาได้เลย
ดีๆลูก
ตัวแรกก็จะเป็นสายรุ้ง อาจจะมีเสียงเลยนะ เพราะว่าเด็กอยู่
พอสมันเป็นอะไรเจียวจ้าววะพอส
ต่อไปจะเป็นชินามอนตัวนี้ก็น่ารักนะ เป็นแบบตัวใหญ่ๆอุ้ยเหี้ย ขอโทษค่ะ พูดคำหยาบ นี่นะเป็นชินามอนแล้วก็มีหมีอยู่บนหัว โอเค ตัวที่สองนะ ตัวที่สามก็จะเป็น กระต่าย แต่ว่าเหมือนว่าอันนี้เราจะทำไปแล้วนะ มันเลยเป็นสีอยู่ข้างหลัง แต่ล้างก็ออกแล้ว เพราะว่ามันแกะออกได้ เดี๋ยวค่อยไปแกะ อันนี้ก็เป็นน้องกระต่ายในเรื่องอะไรฟังก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฟังซื้อมาเพราะว่าน่ารัก ตัวที่สาม
ของโอ้โห เก็บซะเก็บซะ
ต่อไปก็เป็น
ไอ้เฟิร์นมาเก็บผ้าให้น้องที่น้องทำหกน้องกำลังเก็บอยู่เนี่ย
My Melody ใช่ไหมมันคือ My Melody ป่ะทุกคน ใช่ไหม
รู้จักเก็บนะ
เฮ้ย My Melo ใช่ นู่นไง ใช่หรือเปล่าเม้นมาให้หน่อยนะ ตัวที่สี่ก็จะเป็นเหมือนขนมปังแล้วก็เป็นรูป My Melody จะไปก่อน
กินดีๆช้อนตักดีๆสิ
ไม่ชอบเลยเนี่ย ตลกมากเลยอะ โดราเอมอน อันนี้หมอจะมีสองตัว น่ารักมาก ต่อไปก็ เป็นโบน่ารักน่ารักตกแต่ง
ข้าวหกเลยเฟิร์น
เอ้ยแต่โบเนี้ยฟังรู้อยู่ว่ามันคือของใคร เดี๋ยวฟังรอหาเจอก่อนอ๋อนี่ไงไม่ต้องหาเจอ น่าจะเป็นของตัวนี้
เฟิร์นข้าวหกแล้วเฟิร์น
นี่ฟังไม่รู้เหมือนกันคือตัวอะไรแต่ว่าฟังน่าจะใช่เพราะมันเหมือนกันเลย
เข้าอีกแล้วเหรอ
แค่เป็นโบสีชมพูเฉย อันนี้แพ็คคู่ให้เลย
รักคนคน
เก็บข้าวให้หมด
อันไหนที่ไม่เกี่ยวฟังจะเอาออกก่อน
กอดกันและอะไรกัน
ต่อไปก็เป็น หมีพูอยู่บนโดนัท อันนี้น่ารักมากเลยฟังโคตรชอบเลย แล้วแบบน่ารักมาก อุ้ย โอเค นี่เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวที่8ต่อไปนะก็จะเป็นชินามอนอีกแล้ว แต่อันนี้จะเป็นแบบว่า เห็นปะ จะตัวเล็กกว่าจะคนละแบบ หล่นจังเลย อันนี้มันจะเป็นแบบ กรอบแบบมันจะแบบใสๆเหมือนมีเคลือบ เงาเงาหน่อยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบว่าไม่มีเคลือบเงา เห็นไหม โอเค ต่อไปก็ เป็นเป็ด เป็ดน่ารักนะทุกคน ใส่หมวกด้วย ตัวต่อไปก็เป็นหมีพูห์อีกแล้ว โอ้ยหล่นมือไม่เป็นไรเนี่ยหล่นเลย หมีพู ถือขวดน้ำผึ้งน่ารักมาก ต่อไปก็ My Melody Sandwich My Melody Sandwich ต่อไปก็คือ น้องคิตตี้รูปหัวใจเห็นไหมน้องถือหัวใจอยู่ LOVE แปลว่า love แปลว่ารัก <laughs> แปลว่า love love แปลว่ารัก ต่อไปเป็นกังหัน ไม่หล่นหมดจัง กังหัน ต่อไปก็เป็นของตกแต่งเงี้ยก็เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อันนี้โดเรมอนอีกตัวหนึ่ง ต่อไปนี้มันคือตัวอะไรสักอย่างในฟังจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าน่ารักมากเลยนะน้องแบบว่า เดี๋ยวใส่ชุดยานใส่ชุดจะไปอวกาศมั้งเนี่ย น่ารักมาก ตัวนี้ก็มี2ตัวแต่ว่าฟังใช้ติดอันนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง กล่องเครื่องสำอาง เห็นไหม มี ต่อไปก็เป็น กระต่ายที่อยู่ในฝาขวด น้ำนะ อันนี้เป็นของตกแต่งที่ฉันเลิศเพราะว่ามันสวยมาก ฟังชอบมากอันนี้ มีอยู่อันนี้ชอบ อันนี้ ฟังเป็นคนชอบคุโรมิมากเลย แต่คุโรมิไปไหนหมดเลยก็ไม่รู้ ต่อไปก็ แกะน้อย แกะน้อย น่ารักมาก แกะผูกโบ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น เค้กไหม ใช่ไหมทุกคนเค้ก เค้ก นี่ เค้กติดโบเป็นไงล่ะอย่างเท่ ต่อไป อันนี้ก็สวยนะ คิตตี้บนดวงจันทร์ โอ้จะใกล้
น้องอย่างนี้สิเนี่ยถือ
ต่อไปก็เป็น My Melody แบบเป็นเงาแบบเงาๆอีกแล้ว
ตักไอ้นี่ใส่ปากใส่ปากใส่ปาก
น้องน่ารักมากเลยตัวนี้
เออใส่ปาก
แต่ฟังเป็นคนไม่ชอบเสียงพูหรือ My Melody ไง ฟังชอบคุโรมิ ตัวนี้ก็น่ารักนะ ต่อไปจะเป็นโซนขวดแล้ว อ่ะ ขวดน้ำอันนี้ก็
ไปไหน
เป็นขวด
มาข้าวหก
แล้วก็อันนี้น่าจะของคนนี่ฟังสั่งมาจากจีน
นั่งลง
เพราะที่ไทยมันแพง จะเป็นขวดมินิ
กูพูดตะเบงนี่พวกมึงก็ไม่ฟังไม่ยังไม่ดูไม่เลย
ต่อไปก็เป็น ขวดน้ำกระป๋อง น้อยๆ ขออนุญาตเร็วนะคะ เพราะว่า อันนี้ไม่ค่อยชอบ ต่อไปก็เป็นนม นมก็สวยอยู่ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขวดเบียร์เหมือนเดิม <laughs> มาอีกแล้ว ขวดเบียร์ ขวดน้ำเปล่า ต้องรีบก่อนเพราะเด็กมา แล้วก็อันนี้ก็มันคู่นะ
แม่แม่แม่
ซอยคู่ หมดแล้ว ต่อไปก็เป็นของกระจุกกระจิก โอเคค่ะ ฟางขออนุญาตเก็บก่อนนะ เพราะว่ามันมีเด็กมา เด็กที่รู้สึกว่าน่าจะดื้อเหมือนกันนะ
อ้าว
ไปล่ะ โอเคค่ะ ไหนลองนับสิว่า ฟางมีทั้งหมดกี่ตัว ใครเม้นถูกนะ จะกดไลค์ทุกคลิป แล้วก็กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย